สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมาเป็นกำลังใจคอมเมนต์ทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่องหมายเลขเจหรือว่าช่องยูมารุมฮักนะยูเพิ่มขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการคำนวณรายวัน ยันดึกมาฝากนะคะ ยันถึงนู่นเลยค่ะสามรัฐและดาวโจนส์นู่นนะเนาะ ก็ดูคลิปให้จบด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าข้ามก็อาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่า My Love J ลงทุก ทุก สูตรที่คำนวณนั่นแหละค่ะเนาะ ก่อนจะไปดูไปฟังนะคะ เดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่ได้สนับสนุนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอควรพิจารณาให้มากก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ เพราะอยู่มารุมฮักนะยูไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าหรือมีญาณวิเศษได้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนเป็นแค่การคำนวณตามสูตร ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคำชี้แนะนะคะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ห้างนะคะของ วันเมื่อวันศุกร์นี้เช้าบ่ายก็ ปิดทำการนะคะ ส่วนห้างเช้านะคะ เข้าเด่นศูนย์เอ๊ะห้างเช้าเข้าตัวเด่นรองเจ็ดค่ะ ไปอ่านผิดนะคะ ส่วน ห้างบ่ายก็เข้าเด่นเจ็ดนะคะ ตัวเด่นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่เช้าก็คือของวันก่อนนั่นแหละค่ะ ที่ลงไว้ให้เนาะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาหรือเปล่านะคะ ก็ เปลี่ยนแค่วันที่นะคะ ก็ลองมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะจะเปิดทำการไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูห้างค่ะ ห้างของพรุ่งนี้เนาะ ห้างเช้านะคะ ให้เด่นวิ่งรูด ก็คือตัวเด่นนั่นแหละค่ะ สามห้านะคะ สองตัวก็จะเป็นสามหนึ่งห้าศูนย์สามห้า ห้าแปดแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งนั่นแหละค่ะ ศูนย์สามหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์แปดสามห้าเดี๋ยววันนี้ไม่อ่านนะคะ เพราะว่า สูตรหลายสูตรเนาะนะคะ เดี๋ยวจะยาวเกินไป เดี๋ยวจะน่าเบื่อกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้คือห้างบ่ายนะคะ เด่นเก้าห้า อ่าเดี๋ยวยกสูงให้เนาะถ้าใครจะแคบเอานะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือ ห้างนะคะ ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังให้มากๆนะคะ เพราะ หุ้นมีเข้ามีหลุดเสมอทุกสูตรที่ทำลงนะคะ ไม่รู้ล่วงหน้านะคะ จะมาตัวไหนเนาะ เรามาต่อกันที่ ไต้หวันนะคะ ไต้หวันนี้ เข้านะคะ เข้าสองหนึ่งเนาะนะคะ เข้าตัวเด่นสองนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่สองหนึ่งเข้าตัวเด่นสองค่ะ ให้สองหนึ่งออกสองสาม พรุ่งนี้นะคะก็คือเด่นศูนย์สามนะคะ ตามนี้ละค่ะ ส่วน เกาหลีนะคะ เข้าตัวเด่นศูนย์เหมือนกันค่ะ แต่ในสูตรนี้ไม่มีจับนะคะ มีเข้าตัวเด่นอย่างเดียวนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เกาหลีให้เด่นแปดเก้านะคะ มาต่อกันที่ลาวสตาร์วันนี้ลาวสตาร์หลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะคะ วันนี้หลุดเนาะ เดี๋ยวมาดูลาวสตาร์พรุ่งนี้ให้เด่น ศูนย์ห้านะคะ ตามนี้นะคะทุกคนเนาะ มาต่อกันที่ ใช่ไหมลาวลาวสตาร์หลุดใช่ไหมคะวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เอ๊ะลาวสตาร์เข้ารูดศูนย์ใช่ปะ เข้ารูดศูนย์นะคะ วันนี้วันที่หกเนาะ พรุ่งนี้วันที่เจ็ดใช่ไหมอุ้ยไมเลิฟเจเจก็ลืมงงนะคะ นั่นแหละค่ะ เข้ารูดศูนย์ อ่ะมาต่อกันที่ลาวพัฒนานะคะเรา ลาวพัฒนาหลุดนะคะ มาตองเก้าเนาะ สูตรหลุดนะคะ ไม่มาเลยต้องขอโทษขออภัยนะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ เด่นเก้าสามค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ตองมาแล้วจะเบิ้ลต่อหรือเปล่านะคะ ถ้าใครชอบเบิ้ลก็ลองติด ติดไว้นะคะ เพราะไม่รู้ว่า ตองแล้วจะมาเบิ้ลหรือเปล่า พอพอเลขเป็นตองนี้คำนวณยากหน่อยนะคะ ทุกคนดูเป็นแนวทางกันนะคะ มาดูกันที่ ฮานอยวันนี้เป็นไงบ้างคะฮานอย ฮานอยพิเศษกับ เอ เฉพาะกิจหลุดนะคะ ส่วนฮานอยปกติในสูตรมีแต่ว่าจับให้ไม่ได้นะคะ จับได้แค่ เด่นรองแปดนะคะ ส่วน วี ไอ พี ก็เข้าตัวเด่นศูนย์นะคะ ในสูตรมีเจ็ดศูนย์ก็จับให้ไม่ได้นะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ฮานอย เฉพาะกิจให้เด่นหนึ่งแปดนะคะ วันนี้วันนี้รู้สึกสูตรจะเดินไม่ดีนะคะ ทุกคนต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ พรุ่งนี้ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะ อันนี้คือพิเศษนะคะ เด่นเจ็ดสอง มาต่อกันที่ปกติค่ะ ปกติเด่น แปดศูนย์นะคะ ปกติเด่นแปดศูนย์ วี ไอ พี เด่น สองห้า ใครจะแคปหน้าจอก็ลองแคปไปนะคะมาดูที่ สามรัสและดาว เอ๊ะ เยอรมันเข้านะคะเข้าตัวเจาะหกศูนย์เนาะนะคะ เข้าตัวเด่นทั้งสองตัวแล้วก็ตัวเจาะนะคะส่วนอังกฤษนี่หลุดเนาะ รัสเซียก็เข้านะคะ ในสูตรมี นะคะสี่มีเจ็ดศูนย์สี่แหละค่ะแต่ว่า มีทั้งแปดสีด้วยจับให้ไม่ได้นะคะจับได้แค่ตัว เจ็ดกับศูนย์นะคะ ส่วนดาวก็เข้าศูนย์แล้วก็เจาะศูนย์สองนะคะสำหรับดาวโจนส์เนาะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้อังกฤษให้เด่นเก้าเจ็ดนะคะ อังกฤษเด่นเก้าเจ็ด เยอรมันเด่นหกเจ็ดนะคะ ส่วนรัสเซียนะคะเด่นศูนย์หก ดาวโจนส์เด่นศูนย์แปดค่ะ ครบแล้วนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะการลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงสูงใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังนะคะเป็นแค่แนวทางนำมาฝาก เป็นการคำนวณจากสูตรนะคะไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะคะจะมาตัวมาตัวไหนกันเนาะ ก็ ใช้วิจารณญาณของตัวเองนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ